กลับมาในเบรกนี้กันนะคะ เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือบริษัท WARRIX ค่ะ ที่เป็นผู้จำหน่ายชุดกีฬาทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WARRIX สปอร์ตจำกัดมหาชน หรือว่า WARRIX ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณฮิมนะคะ คุณฮิมขาขอให้เราเล่าถึงเรื่องแบรนด์เราก่อนนิดนึงค่ะวีว่าหลายคนก็คงรู้จักแบรนด์
ได้เลยครับ
WARRIX เป็นอย่างดีค่ะ ว่าตอนปัจจุบันนี้เราจำหน่ายอะไรบ้างช่องทางการจำหน่ายมีทางไหนบ้างคะ
ครับ บริษัท WARRIX Sport นะครับก็เราเริ่มต้นเป็นที่รู้จักในแง่ของเสื้อผ้าเสื้อผ้าฟุตบอลนะครับทีมชาติไทย
อ่าค่ะ
ก็เราได้สปอนเซอร์ทีมชาติไทยตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับเป็นต้นมาก็
ค่ะอืม
ทั้งหมดสัญญาก็สองสัญญา
ค่ะ
รวมทั้งหมด สิบสอง ปีครึ่ง
โอ้โห
ยังเหลืออีกหลายปี
โอ้ค่ะ
ก็เนี่ยเสื้อที่ผมใส่ก็เป็นเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย
อ่า
นะครับ ก็สินค้าหลักๆที่ขายเนี่ยนอกจากเสื้อฟุตบอลแล้วเนี่ยก็จะมีทีมชาติบาสด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเสื้อพวกเสื้อโปโลเสื้อ
อืม
ที่เป็นเสื้อลำลองนะครับก็จะเป็นสินค้าที่
ค่ะ
เป็นสินค้าหลักของ WARRIX
สินค้ายอดฮิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่องทางการจำหน่ายเราก็มีทุกช่องนะครับทั้ง
อืม
ร้านค้าตามต่างจังหวัดนะครับทั่วประเทศ
ค่ะ
ในห้างสรรพสินค้าหรือ Modern Trade
ค่ะ ค่ะ
แต่ช่องทางที่มาแรงในปีนี้ออนไลน์
อืม
ออนไลน์เนี่ยก็คือยอดขายเติบโต
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Live Commerce นะครับผ่านช่องทางของ
อืมค่ะ
Live Commerce TikTok Shopee
อืม โอ้ขายใน TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้สัดส่วนออนไลน์นี่เยอะไหมคะคุณฮิมค่ะ
สัดส่วนออนไลน์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากประมาณสิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง
อืม
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
วันนี้ของปีที่แล้วเนี่ยเราขายออนไลน์ส่งของวันละพันกว่าออเดอร์นะครับวันนี้ของปัจจุบันเนี่ยเราขายเฉลี่ย
โอ้โห
ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ออเดอร์
อุ้ยก้าวกระโดดเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วเราส่งของทันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โหค่ะ
จากระบบที่เราลงทุนไป
อืม ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะตัวของแบรนด์ WARRIX อะค่ะ มีกลยุทธ์อะไรในการสร้างฐานการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาคะ
ครับตั้งแต่ปีแรกที่เปิดบริษัทเนี่ย WARRIX ใช้เรื่องของคำว่า License Marketing นะครับก็คือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาในเครื่องหมายการค้าที่ผูกขาด
อืม ค่ะ
เช่นทีมชาติไทยเป็นต้นเราเปิดประมูลมาแล้วเราก็ได้สิทธิ์มาผลิตจำหน่ายออกแบบนะครับแล้วก็สร้างยอดขาย
อ่า ค่ะ อืม อืม
license ของสโมสรฟุตบอลตามจังหวัดต่างๆ
ค่ะ อืม
ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับ
อ่าค่ะ
ในมาเลเราก็มีสองรัฐนะครับ
อืม
ใน license อีกแบบหนึ่งจะเรียกว่า license สถาบันการศึกษา
ค่ะ
เช่นงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
อ่า
หรืองานฟุตบอลจตุรมิตร
ค่ะ
license ของโรงเรียนอย่างกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญ
ค่ะ
อันนี้เราก็ทำเป็นเสื้อผ้าออกมาจำหน่ายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะอืม
License Marketing
อืม
ทำให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จัก
โหคราวนี้เรียกได้ว่าชุดกีฬาของเรานี่ไปอยู่ในทุกพื้นที่เลยนะคะค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราไปแตะเรื่องต่างประเทศแล้วนิดนึงค่ะ ตอนนี้เรามีตลาดต่างประเทศอยู่ที่ไหนบ้างคะคุณหิม
ครับ WARRIX มี ตัวแทนจำหน่ายและสปอนเซอร์ทีมฟุตบอลในต่างประเทศนะครับก็ หลักๆที่ เปิดมาแล้วหลายปีก็คือที่มาเลเซียนะครับมาเลเซียเรามีสปอนเซอร์ทีมฟุตบอลสองรัฐ
ค่ะ อ่า
รัฐกาลันตันที่ติดกับนราธิวาสแล้วก็รัฐนิเกริสมิลังที่ติดทางตอนใต้ไปทางสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
เรามีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นตัวอย่างที่แข็งแรงนะครับอยู่ที่มาเลแล้วก็ดูแลตลาดสิงคโปร์ด้วย
อ่า ค่ะ
ทีมฟุตบอลที่กัมพูชาก็มีนะครับแต่บังเอิญก็มีเหตุแบบไม่คาดฝันมาช่วงปีนี้ก็เลยพักสัญญาไว้ชั่วคราว
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ไปเปิดตลาดที่จีนอันนี้น่าสนใจตลาดที่จีน
อืม อืม ค่ะ
เราได้ร่วมมือแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายที่เป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่
ค่ะ
ที่ชื่อ Himax นะครับที่ประเทศจีน
ค่ะ อืม
ก็เริ่มทำการตลาดมาประมาณปีกว่าๆยอดขายก็น่าพอใจนะครับ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันมีอยู่แล้วสามสิบแปดจุดขายในประเทศจีน
โอ้โห
ยอดขายก็ร้อยกว่าล้านบาทโดยประมาณครึ่งปี
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เดินทางมาถึง เก้า เดือนแล้ว ผลประกอบการเป็นไปตามเป้าไหมคะ เดือนนี้ก็เดือนใกล้สิ้นปีละ
ครับ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีประคองตัวนะฮะไม่เป็นไปตามเป้า
อ่า ค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยกำลังซื้อระดับรากหญ้าเนี่ยหายไปจริงๆหายไปจริงๆแล้วก็ภาคเอกชนที่เป็น
กระทบนิดบ้างใช่ไหมคะ
บริษัทภาคเอกชนก็กระทบเหมือนกันนะที่เท่าที่เห็น
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่เรายังคงเห็นว่าเป็นโอกาสก็คือการขายออนไลน์
อืมค่ะ
นะครับที่ เรียกว่า
ที่เข้ามาช่วยมามาเสริมใช่ไหมคะ
ใช่ภาวะตลาดเปลี่ยนแต่ออนไลน์เติบโต
ค่ะ
อย่างมาก
อืม
ในฐานะที่บริษัทปรับตัวเนี่ยเราก็เริ่มปรับตัวตั้งแต่ไตรมาสสอง
ค่ะ
เริ่มไปเปิดตลาดในต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับก็เราก็เปิดตลาดในจีนให้หนักขึ้นแล้วก็ในมาเลให้หนักขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในสิ่งที่กำลังเปิดต่อก็คือในรัสเซียและประเทศ อดีตรัสเซียนะครับเช่น
โอ้ ค่ะ
ในรัสเซียเนี่ยก็จะมีสโมสรฟุตบอล
อ่า
แล้วก็ประเทศใกล้ๆอย่างอุซเบกิสถานเบลารุสก็มีสโมสรฟุตบอลที่อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็เป็นการขยายตลาดต่างประเทศมากขึ้นควบคู่ไปกับตลาดออนไลน์ใช่ไหมคะทีนี้เราคงจะมองข้ามปีนี้ไปแล้วเพราะว่ามันอาจจะกระทบอย่างที่บอกค่ะส่วนปีหน้าค่ะเราตั้งเป้าอย่างไรบ้างคะ
ก็เปิดตลาดอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรที่จะเป็นปัจจัยในการสนับสนุนการเติบโตปีหน้าคะ
ครับ ปัจจัยสนับสนุนปีหน้าเนี่ยเราก็มีการ เพิ่ม ทีมงาน
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับ Live Commerce นะครับเป็น Business Unit เพิ่มขึ้นมาเลย
อ่า
แล้วก็คลังสินค้าเราก็พร้อมที่รองรับออเดอร์เพิ่มขึ้นไปถึงวันละ สองหมื่น ออเดอร์
ค่ะ
จากวันหนึ่งที่ปัจจุบันอยู่แตะหมื่นออเดอร์
ค่ะ
ช่องทางออนไลน์ก็จะเป็นตัวเพิ่มสินค้าทั้งไลฟ์สไตล์และสินค้ากีฬานะครับที่เราขายอยู่
อืม ค่ะ อืม
อีกช่องทางหนึ่งก็คือตลาดในประเทศจีนที่เราเริ่มรับรู้รายได้ที่เป็นค่าลิขสิทธิ์เนี่ยค่า
ค่ะ อืม
royalty fee เนี่ยตั้งแต่หนึ่งมกรา
อืม
นะครับอันนี้คือในส่วนของออฟไลน์ที่ทำไปแล้วทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของออนไลน์ประเทศจีนเนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างพูดคุยว่าจะ ทำกลยุทธ์ในการบุกตลาดออนไลน์ในจีนอย่างไรนะครับร่วมกับ partner เราที่จีน
อืมค่ะ ค่ะ
ในตลาดของรัสเซียก็มีโอกาสสูงนะครับเป็นตลาดใหญ่ที่เป็น
ค่ะ
ตลาดที่แบรนด์นอกออกหมดเลย
ค่ะ
เนื่องจากถูก sanction
อืม
แต่ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยรัสเซียเนี่ยไม่ได้ถูก sanction เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาส
อ่า ค่ะ
ที่เราอยู่ในระหว่างเปิดตลาดอยู่ครับ
อืมค่ะทีนี้ตั้งเป้ารายได้ปีหน้าเท่าไหร่คะ
ปีหน้าก็เกิน สองพัน ล้านครับ
อ่าเราต้องกลับมาเห็นรายได้ในระดับนี้ทีนี้ทิ้งท้ายสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรถึงแบรนด์ WARRIX ใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าค่ะว่าเราจะทำสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักได้ยังไงอีกคะ
ครับจริงๆแบรนด์ WARRIX เราไม่ได้สร้างแบรนด์เป็นเพื่อทำเสื้อผ้ากีฬาอย่างเดียวนะครับจริงๆเรามีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาร่วมด้วยในภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยเราตั้งใจที่จะทำแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ ที่ทำเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างครบวงจรนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
wellness
ค่ะ
wellness หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกีฬา
กีฬาอ่า
หรือเรื่องของการ preventive ไม่ให้ป่วยนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆคำว่า wellness มันตรงข้ามกับคำว่า illness
อืม
กีฬาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยป่วยน้อย
อ่า
หรือติดเตียงช้า
ค่ะ ค่ะ
การมีกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือทำให้อายุยืนขึ้นนะครับ
ค่ะ
พันธกิจของบริษัทเนี่ยก็คือเราทำเสื้อผ้ากีฬาที่ดีที่สุดมีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีมีบริการทางด้านกีฬา
ค่ะ ค่ะ อืม
ประกอบด้วยก็องค์ประกอบทางรายได้ก็จะทำให้แบรนด์แข็งแรงครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือและก็เป็นที่รู้จักต่อไปค่ะก็ถือว่าแบรนด์ WARRIX นะคะก็เป็นที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าไทยที่เป็นที่รู้จักและโด่งดังมากๆในตอนนี้น่าติดตามมากๆค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณฮิมมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยภาพรวมธุรกิจกับเรานะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ในทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา
ยินดีครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาค่ะและทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ HoonVision นะคะวันนี้บีและคุณฮิมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ